สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาริธาสาแม รายงานจากสนามกีฬาดอกปีบเกมประจำปี 2568 วันนี้นะคะ เป็นวันแรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในสนามกันค่ะ วอลเลย์บอลชายหาดคือกีฬาประเภททีมเล่นบนสนามทรายทีมละ 2 คน แล้วตอนนี้ในสนามแข่งนะคะ คณะวิศวะพบกับคณะบริหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์มาจากวิทยาเขตไหนคะ
นครศรีธรรมราชค่ะ คณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ อาจารย์เตรียมตัวนักกีฬายังไงคะ
เตรียมตัวนักกีฬาเหรอ จริงๆเราได้เตรียมน้อยมากนะคะ เพราะว่าน้องใหม่มาทั้งนั้นเลย แล้วก็แต่ว่าเราก็จะมีโค้ช มีโค้ชสอน มีโค้ชฝึกซ้อมค่ะ หลังจากที่สมัครกีฬากันแล้วเนาะว่าจะเล่นประเภทไหน ก็จะมีบุคลากรหรือว่าเป็นรุ่นพี่เนี่ย ที่เขาเป็นโค้ชก็ซ้อมกันอย่างนั้นค่ะ แต่เวลาซ้อมนิดเดียวนะ
อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์อยากบอกอะไรกับนักกีฬาบ้างคะ
ก็การแข่งขันเนี่ยนะเราไม่ได้ไปแข่งโอลิมปิกเนาะครูก็คิดอย่างนี้ค่ะว่า เอาแค่เราได้รู้จักกันสนุกสนานเนาะให้มีการสนุกในเกม คือแพ้ชนะเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเราได้สนุกในเกมแล้วเจอเพื่อนได้รู้จักกันแล้วก็เล่นให้มีความสนุกค่ะเท่านั้นเลย ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ค่ะลูกค่ะ
การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดดอกปีบเกมส์ ครั้งที่ 16 จัดขึ้น ณ สนามชายหาดชลาทัศน์ การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภททีมชายและประเภททีมหญิง แต่ละประเภทแบ่งนักกีฬาออกเป็นสองสาย ได้แก่สายเอและสายบี และทีมที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศประเภทชาย ได้แก่ทีม คณะวิศวกรรมศาสตร์ พบกับวิทยาลัยรัตภูมิ ประเภทหญิง ได้แก่ทีม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี พบกับวิทยาลัยรัตภูมิ สรุปผลการแข่งขัน ประเภททีมชาย ผู้ที่ชนะเลิศ ได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และประเภททีมหญิง ผู้ที่ชนะเลิศ ได้แก่ วิทยาลัยรัตภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเตยค่ะ
มาจากวิทยาเขตไหนคะ
วิทยาเขตสงขลาค่ะ
ค่ะ กดดันไหมคะที่มาแข่ง
ก็มีกดดันนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่เคยเล่นวอลเลย์บอลชายหาดมาก่อน
อยากจะบอกกับคนเชียร์ว่ายังไงคะ
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาเชียร์ให้กับวอลเลย์บอลชายหาด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอจบรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ นาริธาสามแมรายงานข่าว ขอบคุณค่ะ